สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> นี่พาพี่น้องย่างเขานั่นพี่น้องย่างลงทุ่งนาพาพี่น้องไปเอางัวเข้าคอก จะสิพาอีหยังนะพี่น้อง <laughs> หาแนวเฮ็ด กับยายขันทองคือเก่า ยายขันทองสวัสดีแน่
สวัสดีค่ะ ไปหาเอาหัวกันเขาคอกเขารักกัน
เอางัวเข้าคอกนำกันเด้อพี่น้อง
ค่ะทั้งดี
<laughs> ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เหนียวงัวเข้าคอกยามมื้อแลง มาเด้อค่ะมาเด้อหาจูงงัวเอาเข้าคอกซอยกันพี่น้องบรรยากาศ มันครึ้มแต่ฝนบ่ตกดอกค่ะมื้อนี้บ่ค่อยแดดดอก ฝนนั่นตกทางไกลนะพี่น้องบ่ได้ตกทางบ้านเจ้าของดอกตกทางไกล <laughs> ล่ามไว้นี่สวน มีหม่องสิล่ามนะพี่น้องนะให้นะนะ มีแต่เขา แต่พอเอาเขาไปแล้ว เลยมา เอาท่านไปท่านเมิดก็เลยมาเอาอีก เอาตัวนี้กันดอก ตัวนี้
เนี่ยตัวนั้น
ว่าตัวแม่ขาวนางบกล้านางยัน <laughs> สด น้องเอาตัวนี้ พอรักเลยติแม่ พอรักเลยติ เด้อพี่ดอกมาจุงงัวซอยกันค่ะ ทางพุ่น ขามาก็เอางัวเขาควายเขาคอก ท่านนี้ได้กินอยู่โอ้ย <laughs> มาเอาเขาคอกซอยให้คันทองก่อน แล้วก็สิเฮ็ดให้กินมื้อนี้สิเฮ็ดไอ อาหารไทยสู่ผู้เฒ่ากินพี่น้อง ใช้ตัวใด ตัวแม่ สิเฮ็ดไอกระเพราหมูกรอบสู่พี่ พ่อแม่กิน นี่คันสิยำแหลกว่าบ่ <laughs>
เอาหันจับเอาหนึ่ง
โอ้ยจะเป็นไร
ว่ายตัวนี้มันมาไปใช้ดอกนั่น
เฮ้ย พี่น้องไป งัวเขาคอกใส่กัน นี่ เอามันกินน้ำใสในบ้านบ่ นี่ นี่ โอ้ยดึกยาก ไล่ตาจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเฮ้ย <laughs> หลีกทางงัวเด้อหลีกทางงัวเด้อ
จะปิดคนงามเด้อ โอ้ย ว่าลงงัว
หลีกทางงัว พี่น้องก็เข้าซอยกัน เนี่ยพี่น้องอีสานบ้านเฮา นี่ เฮ้ย ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำหงน้ำเพิ่นดอก เขายังเหลืองอยู่ค่ะ ยังเหลืองคือเก่าอยู่เขาก็ได้เฮ้ย เฮ้ยเขาคอก หอดบ้านแล้ว นี่ แม่ท่านได้มาหอดอยู่ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเห็นแล้วก็สิพาพี่น้องไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินค่ะ วันนี้สิผัดกระเพราหมูกรอบ สู่เฒ่าแม่กิน จักสิยำแหลกว่าแหลกดอกผู้เฒ่ากัน <laughs> ไปเขาคอก พี่ค้างเขาไปผูกเด้อ เขาไปผูกงัวนะ น้องไปเฮ็ดแนวกินนะค่ะบัดที่นี่ น้องพาพี่น้องเขาครัวมันสิเฮ็ดเมนู ผัดกะเพราหมูกรอบพี่น้องหมูกรอบเฮ็ดไว้แล้วนี่พี่น้องหมูแจงจังน้อยเด้อค่ะ เป็นแต่แซ่บบ่แม่นน้องหมูกรอบๆเฮ็ดเองเดี๋ยวขออนุญาตไปหั่นหมูกรอบก่อนนะคะจังมากินน้ำกันนะพี่น้องเนาะ เมนูวันนี้อาหารไทย ทำสู่แม่ขันทองกับพ่อสุนทรกินค่ะไม่รู้ว่าจะย่ำได้หรือเปล่านะ <laughs> ผู้เฒ่ามีแขวยำมาโอ้พี่น้อง พาพี่น้องไปเฮ็ดน้ำกันค่ะขออนุญาตหั่นแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อพวกมืดๆคือเก่าค่ะ ลองได้เวลาเฮ็ดแล้วค่ะ <laughs> ใส่พริกแห้งเนาะค่ะบ่มีพริกสดค่ะมื้อนี้ใส่ตำพริกแห้งใส่กับกระเทียมเลย พริกแห้งกระเทียม มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ หอมแล้วพี่น้องหอมแล้ว ใส่หอม หอมหัวใหญ่ลงไปเลยค่ะ นี่แหละใส่หมูกรอบลงไปเลยค่ะ ปรุงเครื่องเลยเนาะค่ะ น้ำมันหอย ทุลักทุเลจังหน่อยค่ะพี่น้อง <laughs> ซอสฝาเขียวค่ะ โอ้ ผงนัวค่ะผงนัว อันนี้รสดีค่ะ ตามด้วยน้ำตาลจังน้อยค่ะ ไล่ตาจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ขออภัยหลายๆ มากินน้ำกันเด้อค่ะ ขออย่าซิมกันเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บๆป่ะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อนค่ะฮ้อนแน่ พี่น้องหน้าตาน่ากินบ่ค่ะขออย่าซิมพี่น้องซิมซิม ซิมในอันนี้ละ เติมนิดจังหน่อยพี่น้องทอดปลาเจียวจังหน่อย เติมน้ำตาลนิดจังหน่อยกันค่ะเติมน้ำตาลนิดจังหน่อยกันพี่น้องเอ้ย ขาดหวาน <laughs> ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กันได้เด้อพี่น้อง <laughs> อย่าหัวจะของ <laughs> ค่ะสั้นกับค่ะขออภัยค่ะ ซิมอีกรอบพี่น้องเอ้ย หัวแล้วพี่น้องแซ่บแล้วแซ่บแล้วใส่กะเพราลงไปเลยค่ะเดี๋ยวอยากไปขอกะเพราแล้วพี่น้องเนาะ พี่น้องกะเพราใบกะเพราใบกะเพราเก็บจากสวน ใส่ลงไปเลยค่ะ เผ็ดสะใจมากเลยพี่น้องเอ้ย ใส่หลายๆ หอมๆ คนเข้ากันเลยค่ะ พี่น้องมาเด้อมาเด้อ ขออยากซิมอีกรอบแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> ซิมดูดู ซิมอีกรอบพี่น้องซิมอีกรอบ หอนหอนก็เลี่ยนก็ <laughs> ตะลิ้วนี่ละ <laughs> หอน โอ้ยนัวค่ะพี่น้องแซ่บแล้วเสร็จแล้วค่ะวันนี้มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อผัดกะเพราหมูกรอบอร่อยอร่อยแซ่บยกนิ้วพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันค่ะไปมองกินแกงเนาะพี่น้องเนาะมองนี้มันมืด ไปน้องมองแกง เอ้ยหอนคักหอนแน่ เอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งวันนี้จะแซ่บคักเลยค่ะเสร็จแล้วพี่น้องกะเพราหมูกรอบพร้อมเสิร์ฟแซ่บๆค่ะกะเพราหมูกรอบหอมๆมากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะบัดที่นี่ <laughs> แซ่บๆพี่น้องหอม เดี๋ยวดอกน้องมากินน้ำกันค่ะบัดที่นี่แซ่บๆค่ะมากินน้ำกันเนาะค่ะบัดที่นี่ มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันค่ะ ทายมื้อนี้ปล่อยคลิปมื้ออื่นเนาะพี่น้องมันค่ำแล้ว <laughs>
อยู่ตรงนี้
กับข้าวเราเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เรามีกะเพราหมูกรอบ มืดสักหน่อยนะคะ วันนี้จะอาจจะมืดมืดสักหน่อย แล้วก็ มีต้มจืดค่ะพี่น้องต้มจืดแต่มื้อเช้า ในปิ้งปลาดุกแต่มื้อเช้ายังคือเก่าอยู่ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ นี่เฮ็ดอาหารไทยสู่ผู้เฒ่ากินไม่รู้ว่าผู้เฒ่าจะย่ำได้หรือเปล่าพี่น้อง
นั่นนั่นกัดลิ้นนี่นะฮะนี่ว่ากิน
แค่วไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> ภูมิใจเฮ็ดหยัง
มะนาวดอกมันเจ๋บ่เบิด
มาแม่แม่มากินข้าวแม่แม่ นั่งฟังมันเฮ็ดหยังแมว เด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกัน ถ้าแม่ก็นั่งเฝ้าแมวเขาให้แมวกินเขามานั่งเฝ้าหมาก็มากิน ยำแหลกก็พอทอด เด้อพี่น้องเด้อ หมูกรอบเน้นๆ
ลงไปยังไง
แซ่บๆกรอบๆพี่น้องยั่วๆ
ย่านบ่เสีย บ่เสีย
แซ่บพี่น้อง
ต่อไปมึงยังไม่กินเพื่อนอีก
กรอบนอกนุ่มในแซ่บอีหลี
ไป มันเขาจะเอาไปเรื่อยมาหลินเขา
อายขันทอง
โอ้ยบ่กินข้าวติ
มากินได้หึง
ไม่กินไข่สองคนเนี่ยสองไม้เนี่ยไม่เดียว
อยากน้ำเด็กหน่อยพี่น้องแล้วละมือ พี่น้องหมูกรอบแซ่บๆ
โอ้ยลูกกู จะมันกะลกกะล้นนะพุ่มเว้ย เขาเอียงเขามาขายแมงดา
ตั้งไว้ตะกร้าเสื้อผ้า
เลย
ที่จะพี่
มาขายแมงดา
ตัว10 บาท
แมงดามัน
หอมบ่ล่ะ
บินมา
นี่หอมหอมแม่
มันก็บ่มีแนว
บ่ โอ้ยปู่ที่มันเป็นเศษเป็นสำคัญ ตำที่แก้วปอกใบความเอาที่ละ มันไม่ขายยังจะเดียวยังคือ เอาเนี่ย แม่มันออก กินหางมันออกมัน
นี่น้องก็บ่กินอันนี้ ยังบ่แหลก ทำไมยังบ่แหลกพี่น้อง โอ้ยแซ่บพี่น้องมาเด้อค่ะ
มันหรือหวานหวาน
แซ่บ
เอาใส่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  ใส่ได้ไหม
หอมหอมหวาน
ขาดแล้ว ขาดงับ งับจะรอลงอ่ะ เอ๊ะเอามือก็ เอากันจ้า ได้ปะ เอาบุรุษ เอาบุรุษ
นี่ครับ
จะทำของขวัญให้
ไปตัวยำมะแหลก ของยำมะแหลก
ของขวัญของนาย นี่คือของขวัญของฉัน แล้วพี่ก็ลองทำให้แก หิวนะ และ เราพูดนะ หา
ให้คันเราบ่กินมันๆเลยเลยพี่น้อง ถ้าทอดเราบ่กินเลย
งัด ยังไง
ขนาดกระลับมันนี่โลกหลายหลาย
เอาไปอ่ะ
ศูนย์รวมโลก ขนาดกระลับมันนี่
กี่ชั่วโมงเอาก็ เอามาก็ไม่ก็ เอาอะ
จากเบาหวาน จากเหนียว จากอัน ทุ่มแพ้ จากไส้นัด มันก็ลุกบ่สุก
ไม่
อาจจะมันเหี่ยวหน่อย
กินลาบด้วย
เอาตีละ บอกแม่ด้วย บอกแม่ด้วยบอกแม่ด้วย แม่ อยากอยู่โอ้ยเนี่ย
มันตีเลย
นะ
ตีเลยมันเดือด
มันดื้อดื้อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อยากอยู่โอ้ยมันอยากอยู่โอ้ย
เออพอแล้ว
ต้องมากินคนอีกแล้ว
เออ
พ่อประกันละสองตัวนี่
ไอ้โอ้ย
แม่นบ่ มันเหยียบยัง
ฮะ
ขอจบคลิปเป็นเพียงสนิทเนาะพี่น้องเนาะเด็กหน่อยเดืออย่า อันนี้ล่มฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะไปกินข้าวน้ำกันแซ่บๆด้วยค่ะ บ๊ายบายพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกแนวทุกอย่างให้กันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกันค่ะ